โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัพ tier เผ่า V4 นะครับผมของผมตอนนี้เป็นเผ่ากูลนะครับ เผ่ากูล V4 นี่ อันนี้ผมเพิ่งทำนะครับ ก็ เพิ่งจะได้มาทำเนาะเพราะว่าไม่มีใครทำด้วย แล้วผมก็เพิ่งจะได้ดึงคันโยกนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะให้น้องนะครับผมแล้วก็ อาจจะมีเพื่อนๆพี่ๆมาช่วยนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา วันนี้ผมก็จะไปอัพ tier เฉยๆนะ เพราะว่าผมไม่อัดตอนทำเผ่าไว้ ก็ ไม่เป็นไรเนาะถือว่ามาถ่ายแค่อัพ tier โอเคครับผม
ตีกูดู
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาบนต้นไม้แล้วนะ ตอนนี้มันก็ full moon เป็นที่เรียบร้อย
พอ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 
อุ้ยโอ้โห
อุ้ยเกือบตาย ตอนนี้ผมก็มาช่วยเพื่อนทำก่อนนะครับผมเดี๋ยวตาต่อไปก็จะเป็นตาของผมทำผมก็จะแปลงร่างรอไว้เลยนะขี้เกียจไปรับ
ได้แล้ว
ทันแหละพระจันทร์ยังไม่ตกแต่กำลังจะตก
quest แล้วค่อยแปลง เป็นตีกูปะเอ้ยกูขอตีได้ไหมเพื่อน
ไอ้มึงต่อยกูดูตาย
<laughs> เอ้ยไอ้ตีกูเพื่อนตีกูกูจะได้แปลงร่าง
อุ้ยทำไมเผาปลาอะไรแปลงร่างโคตรเท่เลยวะ
ตีกูหน่อยดิตีหน่อยตีหน่อยเร็ว จะแปลงร่างเก็บไว้เลย มันได้ไม่ต้องไปรับ quest เสียเวลาแค่ไปจ่าย fragment เฉยๆ
ใกล้ตกดีละ
ใช่หรอไม่ทันแน่เลย เพ้นตีกูหน่อยดิเพื่อน
ตีตีขอตีหน่อย
ตีเร็ว พอ
ตีหน่อยชี้ตีกลับดิ พอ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  พอพอ
โอ้ยโดนกู โอ้ยเอ้า
เฮ้ยตายลืม
อุ้ย
เชี่ยตายเลยเพนมากูตีให้
โทษ จุดมือ เอาละเอาละ
ขอตีอีกหน่อยดิ โอ้ยเชี่ยกระเด็น
ขอโทษเดี๋ยวให้คืนเดี๋ยวให้คืน
ไม่ชอบไม่ชอบ
ตีได้ปะ
มีคนบอกอะไรวะ
โอเค
เอาไอ้วางขึ้นไปข้างบนไม่ได้
แปลงร่าง
ได้แล้วได้แล้วแหละไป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 
ครบ3แล้วไง
ชี้เข้ามา
โอเคหวังว่าจะทัน
ชี้เร็วๆ
เข้ามาแล้วเข้ามากันแล้วเหลือมึงคนเดียว
มาแล้วมาแล้ว
กูเข้ามาก่อนมึงอีก
เดี๋ยวนะ
เอาไอ้ดีว่ะ
กูเดินตามมึงมา ไอเวนไปอัพเทียก่อน
เหี้ยอะไรวะคือคุยกับตัวสีแดงใช่ปะ
ไปคุยกับไอ้ลูกบอลสีแดงอ่ะ
เออคุยกับไอ้เลือดสีแดง
ลูกกูเรียก
เฮ้ยกูเข้าผิดทาง
ไปเลย
กลมๆเออเนาะ
ชิบหาย เฮ้ยเพื่อนทางเข้าอยู่ไหน
เออ ฮะ
เพื่อนทางเข้าอยู่ไหน
โอ้โห เดี๋ยวนะ ทันปะวะ
อันนี้ปะ
อีกพาไปเร็วๆ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอเค
คุยกับตัวสีแดงใช่ไหม
อัพเสร็จแล้วรีบเข้ามาประตูตัวเองเลยนะ
เออ
ไงต่อไงต่อ
หวังว่าทันนะครับผมทุกคน
ไงต่ออีก
ก็มารอหน้าประตู นับยังถึงยังหน้าประตูยัง
เย่
ถ้าถึงแล้วนับเลยพิน
หนึ่ง สองสาม
โอเคผมกดแล้วนะหวังว่าประตูจะเปิดโอเคสวย
สวยขอนะเอ้ยลืม
ตอนนี้ของผมครับผมจะอัดคลิปครับคนดูเอ้ยไม่ใช่
ลืมอะไร
ต้องให้ชี้ไง
ใช่ ไอของเผากุลก็ไม่ยากนะทุกคนแค่ตีมอนแค่นี้เองง่ายนิดเดียว
มา
ตีไปเรื่อยนะผมใช้ผลพาด้วยมันก็เลยง่าย ผ่านแค่นี้เองทุกคน แค่นี้นะแค่นี้นะ
ไอชี้นอน
reset ตัวซะ
รีตัวเลยเพน
พวกคุณรีตัวให้ผมเดี๋ยวนี้
ชี้ไม่ต้องรีตัวนะ
โอเคเพื่อน โอเคเรียบร้อย แล้วก็ให้เราตามลูกไฟอันนี้ไปเลยนะทุกคน
โอเคฟูมูลตกแล้ว
ผมก็ได้แปลงร่างรอไว้แล้วนะเดี๋ยว ไปอัพ
ไอ้เผาประกายมึงวีสี่ยังอ่ะ
เฟืองก่อน
ยังไม่ได้ทำเลย
ขึ้นมาเลย
ไม่คิดว่าเผามึงวีสี่แล้วเนี่ย
โอเคนะครับ ผมมาถ่ายแค่อัพเทียนะเพราะว่าตอนทำเผ่าก็ลืมถ่ายแค่นั้นเลย อันนี้ควรอัพสีอะไรวะกูอัพสีน้ำเงินไว้ไหม
พี่ขออนุญาตคอมโบนะเพื่อน
อัพมัวครับอัพไม่เป็นครับลืม
แต่กูรู้ไปเขียนว่ะเอ้ยเปิดแล้วแหละแต่ขอไม่โดน
อัพไงไม่รู้
เอ้าทำไมภาษาไม่อยู่ เอ้าไม่ทำไมกูอ๋อกูเล่นเพิ่งตายเลยกูยังไม่สามารถโจมตีเขาได้
โอเค ต่อไปผมก็จะไปคุยกับ ไอตัวสีแดงนี่นะครับ
ไว้
ก็มึงฆ่ากู
ผมได้แปลงร่างรอไว้แล้วนะก็อะ come back เอามาให้กูกลับไปแปลงร่างไม่ทันแล้วหรือว่าทันวะ
ติดว่ะเกิดกูทำติด
เพื่อน full moon หมดแล้วกูกลับไปแปลงร่างได้ไหม
ไม่นะฟูมูล
ไปแปลงร่างรอแล้วค่อยมาทำรอ full moon ใหม่เหรอ
หยิบไม่ได้ว่ะ
อ๋อเอ้าประตูออกอยู่ไหนวะลืม ฮะ
ทำเสร็จไอชีก็หายเลยอ่ะโคตรแย่อะ
ทางออกอยู่ไหนอ๋อนี่ไง ใช่ปะใช่เออนี่ไง โอเคทุกคนเดี๋ยว ก็ คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด
เฮ้ยมันดึงกลับ
Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า ผมขอไปทำเผ่าต่อละ โอเคครับผมยังไงก็
ขี่มา
ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
ดูเผาดิน้อง